สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะนกจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศการส่งมอบรถใหม่นะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่อำเภอชัยบาดาลนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ วันนี้เราก็จะมาส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ ทั้งหมด ห้า คันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย นี่ก็จะเป็นรถตอนเดียวนะคะ ที่เราขับมาส่งลูกค้านะคะ ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีกันเลยนะคะ รอบนี้นะคะมาส่งทั้งหมด ห้า คัน จะทยอยมาส่งเรื่อยๆนะคะ เพราะรอบที่แล้วเราก็ส่งไปแล้วนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศการส่งมอบรถใหม่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ส่งมอบรถลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะคะ สอบถามมาที่มิตซูสระบุรีจังหวัดได้เลยนะคะ ตรงข้ามศูนย์การทหารม้านะคะ วันนี้เราก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ